รอมาเกือบ สอง ปีสำหรับ Kia Carnival Minorchange ในที่สุดก็มาไทยอย่างเป็นทางการ อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าเขาปรับอะไรจากรุ่นเดิมกันบ้างไปดูเลย เริ่มกันที่ไฟหน้าจากเดิมที่มาเป็นแบบทรงนอน มารอบนี้เป็นแบบทรงตั้ง ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของเกียยุคใหม่ตั้งแต่ อี วี ไนน์ จนถึงปัจจุบัน และที่สำคัญมีให้เลือกทั้งสองแบบก็คือไฟแบบปกติที่จะเป็นแบบ Multi-Reflector หรือจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ที่ให้กันถึง สี่ ดวงเลยทีเดียว ขณะที่ไฟเลี้ยวนั้นก็จะยุบรวมกับไฟหรี่เพื่อให้ประหยัดพื้นที่ เรียกได้ว่าเป็นการใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่าเลยทีเดียว ตัวกระจังหน้าถึงแม้ว่าจะไม่อลังการเหมือนกับรุ่นเดิม แต่ขนาดนั้นถือว่าใหญ่ใช้ได้เลย แถมมีการจัดเรียงดีไซน์ให้ดูพรีเมียมขึ้น จะว่าไปแล้วมันก็คล้ายกับ Sorento Minorchange เหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็เอาเหอะยังไงก็เป็นธีมเดียวกันนั่นแหละเนาะ ตลอดจนกันชนหน้าเพิ่มความหล่อเหลาด้วยดีไซน์ที่เข้ากับไฟหน้าและตัวกระจังเป็นอย่างดี และที่สำคัญตรงชายล่างก็จะมีการตกแต่งสีเงิน เพื่อให้มี character เป็น crossover อีกเล็กน้อย อีกทั้งตัวไฟตัดหมอกหน้าเองก็จะมาเป็นแบบทรงกระทัดรัดครับ มาเป็นแบบสี่เหลี่ยมทรงน่ารักเลย เรียกได้เลยว่าแม้ตัวรถจะใหญ่ก็มีมุมมุ้งมิ้งให้เห็นเหมือนกันนะครับเนี่ย แม้ล้ออัลลอย สิบเก้า นิ้วจะมีให้เลือกในรุ่น เอส เอ็กซ์ แอล Luxury เมื่อปีที่ผ่านมา แต่ทว่ารุ่น Minorchange จะมีการปรับดีไซน์ให้มันดูเหลี่ยมขึ้น และสีที่ใช้นั้นก็จะเป็นแบบดำด้าน ที่ทำให้ตัวรถนั้นมีอะไรน่าสนใจขึ้นอีกประมาณหนึ่ง เรียกได้เลยว่า character ของตัวรถนั้นก็จะมีความ unique อีกเล็กน้อยนั่นเอง ตัวไฟท้ายเองแน่นอนว่าจะมาเป็นแบบ Full แอล อี ดี ทุกรุ่น ซึ่งก็ถือว่าใจถึงเหมือนกัน เพราะบริษัทเกียกับฮุนไดนั้นมักจะเอาไฟท้ายแบบนี้ไปในตัวแพงๆ แต่สำหรับรุ่นนี้ให้กันครบทุกรุ่นเลย ถ้าสังเกตดีๆ ตัวไฟท้ายนั้นก็จะมาเป็นแบบตัวอักษร N เล็ก ซึ่งเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของรุ่นนี้อีกเช่นกัน อีกทั้งตัวกันชนหลังก็จะมีการตกแต่งสีเงิน เพื่อให้เข้ากับ character ที่วางตัวเป็น crossover MPV มากขึ้น แม้จะไม่จัดๆเท่ากับ Delica ดี ไฟว์ ก็ตาม แต่อย่างน้อยทำให้ตัวรถนั้นดูทะมัดทะแมงขึ้นอย่างชัดเจน มาถึงออปชันที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้ อย่างประตูสไลด์กับประตูหลังสามารถเปิดได้ในคลิกเดียวพร้อมกัน ดูเหมือนว่าออปชันนี้จะหายไปครับ อันที่จริงแล้วผมไม่ทราบว่าออปชันนี้ยังมีอยู่หรือไม่ แต่เท่าที่ดูสเปคต่างประเทศมองว่าออปชันนี้ดูเหมือนจะเอาออกไปอย่างเงียบๆ คาดว่าหลายคนอาจจะมองว่ามันไม่จำเป็นก็เลยตัดไปอย่างน่าเสียดาย เข้ามาที่ภายในก็จะเห็นไฟ Ambient Light ติดตั้งมาให้กันอย่างชัดเจน จากเดิมนั้นจะอยู่เพียงแค่แผงประตู งวดนี้ก็จะมีการทำให้ต่อเนื่องกับแดชบอร์ดอย่างชัดเจน ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ สีอีกต่างหาก ยังไม่พอตัวจอแสดงผลนั้นก็จะควบทั้งมาตรวัดและจอกลางมาให้เช่นเคย แต่งวดนี้ตัวจอจะมาเป็นแบบโค้งทำให้ดู slender สวยงามมากๆ อีกทั้งกราฟิก User Interface นั้นจะมาเป็นแบบเรียบสุดๆ เพื่อให้ดูสวยงามและไม่รกตา และที่สำคัญดีไซน์นั้นมันก็โอเคใช้ได้เลยนะ แม้ว่า Kia Carnival ณ ปัจจุบันจะมี Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แต่นั่นก็สงวนให้กับรุ่น แอล เอ็กซ์ ที่เป็นตัวถูกสุดเท่านั้น มางวดนี้ไม่ว่าจะซื้อรุ่นไหนก็จะได้ฟังก์ชันนี้กันทั่วหน้าเลย เรียกได้ว่าออปชันนี้เล่นเอา Kia Carnival ตัวท็อปนั้นชวนอิจฉากัน มาในเวลานี้ซื้อรุ่นไหนก็มี ก็ทำให้หลายคนนั้นอาจจะรู้สึกพึงพอใจขึ้นมั้งนะ แม้รุ่นเดิมปุ่มแอร์กับเครื่องเสียงนั้นจะแยกกันอย่างชัดเจน แต่งวดนี้ก็จะรวมกันเป็นแบบ genius มากๆ ยังไงหรอครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดอยากเปลี่ยนเป็นเครื่องเสียงแล้วก็จะมีปุ่มหนึ่งที่เป็นรูปพัดลมกับตัวลูกศร พอกดไปปุ๊บก็จะเปลี่ยนหน้าจอโดยทันที ถึงแม้ว่าจะเสียเวลาเพียงเล็กน้อย แต่อย่างน้อยดีไซน์มันดูสะอาดตากว่า และที่สำคัญทำงานไม่อืดด้วย ส่วนที่ชาร์จโทรศัพท์แบบเสียบสายและไร้สายนั้นจะมีการปรับดีไซน์ใหม่ นั่นก็คือตัวช่องเสียบ ยู เอส บี Type C และปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์นั้นจะมาในสไตล์เกียร์ยุคใหม่ๆเลย จากเดิมที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ดูละมุนตา นอกจากนี้ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายจะทำให้ดูเกลี้ยงเกลาได้อีก กลับไปที่ฝั่งคนขับ เห็นได้ชัดว่ามีการติดตั้ง Head Up Display มาให้ แม้จะเป็นฟังก์ชันยอดฮิต แต่การใช้งานนั้นถือว่าค่อนข้างดีเลย เนื่องจากว่าช่วยให้มองข้อมูลต่างๆในมาตรวัดครบถ้วน โดยที่เรานั้นไม่ต้องก้มไปที่มาตรวัดแต่อย่างใด แต่ก็นั่นนะครับ บางข้อมูลนั้นถ้าเกิดอยากดูแล้วก็มองที่มาตรวัดเช่นเคย แต่อะไรก็ตามที่จำเป็นแล้วก็จะอยู่ที่จอเกือบหมด ขณะที่กระจกมองหลังก็จะมาเป็นแบบตัดแสงออโต้กันทุกรุ่น แต่ถ้าเป็นตัวท็อปแล้วก็จะสามารถมองภาพจากกล้องด้านหลังได้เลย ซึ่งจะมีประโยชน์ที่ว่าถ้าเกิดเราขนของหรือบรรทุกคนแบบจัดเต็ม และปรากฏว่ากระจกมองหลังนั้น เรามองเห็นไม่ชัดว่าภาพด้านหลังเป็นอย่างไร พอผลักที่ก้านปุ๊บก็จะเห็นภาพชัดเจนเลย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดภาพบริเวณกล้องมันมัว ภาพก็จะมัวตาม ดังนั้นต้องทำความสะอาดบ่อยๆ ดีที่สุด ใครที่กำลังเล็ง Carnival ใหม่หรืออยากจดป้ายฟ้าแล้วก็มีข่าวร้ายก็คือเวอร์ชัน Minor Change จะมีเพียงแค่ เจ็ด ที่นั่งเท่านั้น ซึ่งจะเหมือนกับตัว เอส เอ็กซ์ แอล Luxury เลย แต่ไม่เป็นไรครับ ตัวเบาะนั่งมันน้อยลง ดังนั้นพื้นที่การนั่งก็จะกว้างขึ้นอย่างทันตาเห็น เรียกได้เลยว่าแค่เบาะนั่งหายไปชุดหนึ่งนี่ทำให้พื้นที่ห้องโดยสารนั้นดูโปร่งขึ้นมาเยอะเลย ส่วนเบาะคนขับแน่นอนว่าสามารถล็อกความจำได้ถึง สอง ตำแหน่ง แต่จะมีออปชั่นคู่บุญของเบาะชนิดนี้ นั่นก็คือ Welcome Seat พอเปิดประตูหรือดับเครื่องปุ๊บ เบาะก็จะถอยมาให้อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดรุ่นไหนไม่มีแล้วก็อาจจะต้องถอยเองและจำตำแหน่งกัน ถือว่าวุ่นวายใช้ได้เลย ดังนั้นออปชันนี้ทำให้การเข้าออกรถนั้นทำได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ส่วนโทนสีนั้นจากเดิมก็จะเป็นน้ำตาล Saddle Brown มารอบนี้ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะมาเป็นแบบดำตัดเทาที่ดูเรียบหรู แต่ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมีสีส้มอิฐตัดดำที่ทำให้ดูจี๊ดจ๊าดขึ้น เรียกได้ว่าโทนสีนั้นชวนให้เป็นวัยรุ่นมากขึ้นนั่นเอง น่าเสียดายที่จอด้านหลังก็จะถูกเอาออกไป แต่ถ้ามองในแง่ดี เดี๋ยวนี้แท็บเล็ตสเปคแรงๆ ก็มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ แถมยังสามารถถอดออกจากรถเพื่อใช้งานได้อีกด้วย ไหนๆก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี Type C แล้วก็เอาตรงนี้มาใช้ประโยชน์ได้เลย ส่วนระบบ เอ ดี เอ เอส จะมีการอัปเกรดอีกเล็กน้อย ทั้งเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติที่สามารถตรวจจับข้ามแยกและวัตถุได้หลากหลายขึ้น อีกทั้งระบบเตือนการชนด้านหลังจะสามารถเบรกอัตโนมัติให้ รวมไปถึงไฟสูงแบบอัตโนมัติ เรียกได้ว่าแม้ฟังก์ชันบางอย่างจะคุ้นเคยกันในหลายรุ่น แต่สำหรับ Kia Carnival แล้ว ถือว่าเป็นการเติมเต็มให้ฉลาดยิ่งขึ้น ส่วนถุงลมนิรภัยก็จะมีกันถึง แปด ลูกด้วยกัน นั่นก็คือ เจ็ด ลูกจากรุ่นที่แล้ว และอีกลูกหนึ่งอยู่ไหนล่ะครับ คำตอบก็คืออยู่ระหว่างเบาะแถวหนึ่งกับแถวสองนั่นเอง ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดยิ่งขึ้นทำให้ถุงลมเจ็ดลูกนั้นอาจไม่พอในอนาคต จึงต้องมีการเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อให้ประสิทธิภาพการปกป้องผู้ขับขี่และผู้โดยสารนั้นทำได้ดีกว่าเดิม ส่วนเซ็นเซอร์กะระยะแค่ด้านหน้ากับด้านหลังมันธรรมดาไป จึงต้องมีด้านข้างคอยเสริมอีกต่างหาก แม้รถรุ่นนี้มีกล้องรอบคันมาให้ แต่ไม่มีเสียงเตือนมันก็กระไรอยู่ เพื่อคอยช่วยให้การถอยจอดหรือการเข้าออกในช่องแคบนั้นทำได้มั่นใจขึ้น ขุมพลังบอกลาเครื่องดีเซลเต็มประตู และแทนที่ด้วยเครื่องเบนซินไฮบริด หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบ จี ดี ไอ พร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนความจุ หนึ่งจุดสี่เก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังรวมอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตร แบ่งเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร และมอเตอร์ไฟฟ้า เจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหน้าเท่านั้น แต่ถ้าเกิดมาแค่เครื่องยนต์มันก็กระไรอยู่ จึงต้องมีการติดตั้ง อี วี เอ็ม ซี ที่ใช้ไฟฟ้าคอยควบคุมตัวรถให้ขับขี่มั่นคงยิ่งขึ้น ทั้ง E-Light ที่ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนของตัวรถ อี อี เอช เอ ที่ควบคุมรถในกรณีฉุกเฉินให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น ตลอดจน E-Handling ทำให้เข้าโค้งได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นการใช้ระบบไฟฟ้าให้เป็นประโยชน์อย่างเห็นได้ชัด สำหรับราคาจำหน่ายจะมีดังต่อไปนี้ ถึงแม้ว่าตัวรถจะมีเพียงแค่ เจ็ด ที่นั่งเท่านั้น แต่ด้วยขุมพลังที่ติดตั้งเป็นแบบไฮบริดและมีขนาดที่เล็กลง แต่ยังนำเข้าจากมาเลเซีย จึงทำให้ภาษีนั้นถูกลงอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตาม ด้วยความที่รถรุ่นนี้มีอยู่สองรุ่นย่อย อยากทราบใช่ไหมล่ะว่าจุดต่างมันคืออะไร เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ในภายหลังครับ